ขออภัยครับ ชมเทวฤทธิ์ขออภัยเทวฤทธิ์ชม
ทัพโพหมู่9จะเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับ
โอ้โห
ยิงไปครับชนคานนะครับลูกนี้กระเด็นออกมานะครับไม่ผ่านนะครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับ เทวฤทธิ์ตั้งใจมากครับลูกนี้ยิงชนคานไปสำหรับผู้ประตูรักษาประตูหมู่สี่ชื่อ ขออภัยครับแบงค์นะครับ ต่อไปเป็นหมู่ที่สี่
ความกดดันก็ตกมาอยู่ที่ทัพโพหมู่9นะครับ
รับ
ต่อไปจะเป็นการยิงทัพให้หมู่ที่4นะครับ ถือว่าเป็นลูกได้เปรียบ
จะรับหน้าที่โดยนครินทร์ ชม
กรรมการสับไป ลูกนี้ไม่พลาดครับ
เรียบ ร้อยครับลูกนี้ นครินทร์นะครับเป็นอันว่าหมู่สี่ขึ้นนำ1-0นะครับ ความกดดันยังไม่อยู่หมู่ที่9ตอนนี้ความกดดันอยู่ที่หมู่ที่9จะรับหน้าที่สังหารโดย ณัฐพล ประจันศรี นะครับ ผู้รักษาประตูหมู่สี่ขออภัยไม่รู้ชื่อจริงนะครับชื่อเล่นชื่อแบงค์ถูกต้องไหมครับพ่อผู้ใหญ่ทองวันครับผม ณัฐพล ชม เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกัน1-1แต่ คนที่สองของหมู่ที่9เปลี่ยนมือประตูแล้วนะครับ หมู่ที่4รับหน้าที่โดย สุริยา สุทธิประคงถ้านามสกุลไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับสุริยา ชม เรียบร้อยนะครับ เป็นว่านะครับ ยิงเข้าไปแล้ว สุริยา เป็นนำ2-1นะครับคนสุดท้ายของ หมู่ที่9มอบหน้าที่ให้ธงทร ธงทรนะครับธงทรแต่ก่อนเป็นตัวที่เด็ดนะครับ เป็นนักกีฬาประจำอำเภอหนองแสงก็ว่าได้ ยิงเข้ายังอยู่ ชมครับธงทรชม เอาเรียบร้อยครับโอ้โห ทอง เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่า ชนะเลิศฟุตบอลชายได้แก่ หมู่ที่สี่ครับ ขอเสียงตบมือให้ทั้งสองทีมด้วยนะครับ นี่ครับ ต่อไปขอให้ทุกคนอยู่ที่เต็นท์ก่อนนะครับ เพราะเราจะเป็นพิธีปิดรอเวลา 30 นาทีของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ เชิญที่กลางสนาม ขอเสียงตบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ